ถ้าวันนี้มาลาอิกะฮ์มาหาเรา วันที่มาลาอิกะฮ์จะเชิญวิญญาณท่านออก อินนะอัจัลลอฮ์ อาจัลของอัลลอฮ์นั้น อิซาจาอะลายุอัคร เมื่อมันมาจะไม่ประวิงเวลาแม้แต่วินาทีเดียว เวลาจะตายเนี่ยนะครับ สิ่งที่คนใกล้ตายอยากได้ที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์ดุนยา อย่างเดียวว่า ลาลาอัครตะนีอิลาอัจลินกอรีบ ทำไมไม่ประวิงเวลาฉันออกไปอีกยาอัลลอฮ์ ฉันยังไม่ได้ละหมาด ฉันยังไม่ได้เตาบัต ฉันยังไม่ได้ขอมาอัฟ วันนี้ฉันยังทรยศ มะลากุลเมามาถึงท่าน ขอประวิงเวลาออกได้ไหมยาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะไม่ประวิงแม้แต่วินาทีเดียว ผมถึงบอกพี่น้องว่า ถ้าไม่อยากละหมาด ถ้าไม่อยากศีลอดไม่อยากเป็นมุสลิมที่ดี เชิญ แต่ต้องคุยกับมาลาอิกะฮ์ให้ได้ ต้องเจรจากับมาลาอิกะฮ์ให้ได้ ขอฉันอามานต่ออีกสัก10 นาทีได้ไหมยามาลาอิกะฮ์ ขอฉันตอบัตตัวสัก10 นาทีได้ไหมยาอัลลอฮ์ถามน้องๆและผมด้วยทุกคนว่าหากอัลลอฮ์ให้10 นาทีที่เหลือท่านจะทำอะไรครับ เราจะไม่เอาอะไรอีกเลย เด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง เยาวชนเนี่ย เข้าเรือนจำ เข้าคุกไปน้องมุสลิมเรา สุดท้ายได้เตาบัตในคุก พบสัจธรรมในคุกอยู่ในคุกละหมาด5 เวลาเลย อยู่กับกุรอานอยู่กับศาสนา ออกพ้นโทษออกมากลับไปเละเหมือนเดิม ถูกจับอีกรอบเข้าคุก ละหมาด5 เวลาในคุก เข้าออกเข้าออกแบบนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮ์ประวิงเวลา อัลลอฮ์ให้มันมาอยู่ในนี้มันกลับตัวได้มันละหมาดได้มันทำดีทุกอย่าง เวลาอัลลอฮ์ปล่อยให้บ่าวของอัลลอฮ์กลับไปสู่ความอิสระกลับไปทรยศอัลลอฮ์เหมือนเดิมท้ายสุด นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เมื่ออัลลอฮ์ให้โอกาสแล้ว และบ่าวอัลลอฮ์ไม่ช่วยเอาไว้เลยเนี่ย สุดท้าย คนคนนี้ตายในสภาพทรยศอัลลอฮ์นอกคุกเลย ตายในขณะที่ละเมิด ตายในขณะที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ อัลลอฮ์โซเลไหม อัลลอฮ์รังแกเขาไหมบอกไม่ใช่ วะลากินกานูอันฟุซะฮุมยัซลิมูนพวกเขาได้อธรรมต่อตัวเองทั้งนั้น เมื่ออัลลอฮ์ให้เราแล้วและเราไม่เอาเอาไว้ ทั้งหมดจะสิ้นสุดตรงนั้นทันที น้องๆจึงต้องเตรียมตัวเอาไว้เลยนะครับว่า อัลลอฮ์เตือนแล้ว ถ้าบ่าวอัลลอฮ์ไม่สำนึกในขณะมีดุนยา ในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์บอกอัลเยามานันซากุม วันนี้เราจะลืมพวกเจ้าบ้าง คนที่อัลลอฮ์ลืมในวันกิยามะห์ เขาจะไม่ได้รับการอภัย เขาจะไม่ได้รับความเมตตา ทำไมอัลลอฮ์ลืมเราอะ กะมานะซีตุม ลิกาอะยอมิกุมฮาซาเหมือนกับที่เจ้าลืมวันกิยามะห์วันนี้ เราสนุกวันนี้กับเพื่อนพี่น้องเข้านรกไม่มีเพื่อนไหนช่วยเราได้แม้แต่คนเดียว วัยรุ่นอย่าประมาท ความตายมาหาทุกวินาทีครับน้องๆที่รัก ผมจึงอยากเตือนน้องๆว่า ชีวิตเราไม่รู้หรอกครับว่าจะอยู่อีกเท่าไหร่ แต่วันนี้เมื่อเรามีชีวิตอยู่ จงเตาบัตตัวขอโทษต่ออัลลอฮ์เถอะครับ ก่อนที่วันหนึ่งน้ำตาพี่น้องจะไม่มีความหมายใดเลยนะที่อัลลอฮ์ วันนี้อยู่ดุนยาพี่น้องอยู่กับอัลลอฮ์เพียงลำพังในยามค่ำคืนท่านร้องไห้ขอโทษต่ออัลลอฮ์ มันจะยังประโยชน์มากกว่าท่านไปร้องในนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชาวนรกจะร้องไห้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเขาจะร้องจนน้ำตาออกเป็นเลือด ความมากของน้ำตาชาวนรกถ้าเรือลำใหญ่เล่นสามารถเล่นบนน้ำตาได้เลย ร้องจนเป็นเลือด อัลลอฮ์ก็ไม่รับเตาบัต ยาอัลลอฮ์ขอตายได้ไหมยาอัลลอฮ์ซุมมะลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยา เจ้าจะไม่ตายและไม่เป็นในนรก ชาวนรกต้องการที่สุดบอกให้ถ้าตายได้ตายเลยบอกตายไม่ได้ นี่คือสถานที่ที่เจ้าลืมอัลลอฮ์ในดุนยา ถามเราว่าเราสุขดุนยาไม่ถึงนาทีเทียบกับอาคิเราะห์เนี่ย เราอยู่70 ปีดุนยากี่นาทีในอาคิเราะห์ เทียบไม่ได้เลยพี่น้องจึงดูว่า วันนี้ถึงเวลาหรือยังครับที่บ่าวอัลลอฮ์จะกลับตัว เด็กคนหนึ่งพี่น้องที่รักชีวิตอยู่กับการเสเพล อยู่กับการเสเพล สตรี บางทีอยู่กับสิ่งมึนเมาบ้างวันหนึ่ง พาผู้หญิงมาหนึ่งคน นะครับผู้ชาย 3-4 คนพี่น้องจะทำชั่ว ทำในสิ่งที่มาเสีย สุดท้ายเพื่อนบอกไอ้วันนี้เรายังไม่มีอะไรกินออกไปหาซื้อขนมอะไรมากินได้เพื่อนขับรถออกไปพี่น้อง เพื่อนรออยู่ว่ามันนานมากไม่กลับมาสักที จนคนเพื่อนในวงขับรถไปตาม กะตะอินนาลิลละห์อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่นิทาน ขับรถออกไปตามน้องๆเชื่อหรือไม่ว่าเห็นรถเพื่อนประสบอุบัติเหตุคว่ำอยู่ คว่ำครับ ตกใจพี่น้องลงไปดูเพื่อนตักดีดเพื่อนยังไม่ตาย แต่กำลังจะตาย ยกเพื่อนขึ้นไปน้องที่รักครับเพื่อนบอกไอ้เพื่อนที่ตัวเจ็บเนี่ยหันมามองเพื่อน เพื่อนบอกคำเดียวว่า นะไอ้คนที่ประสบอุบัติเหตุบอกฉันจะบอกกับพระองค์ยังไง ฉันจะบอกกับพระองค์ยังไง บอกกับใครพี่น้องที่รักฉันจะบอกกับอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามะห์ ฉันจะบอกกับอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามะห์ ตายในสภาพที่กำลังออกมาทรยศ วัยรุ่นทั้งคู่ แต่วินาทีสุดท้ายบอกเพื่อน ฉันจะไปบอกอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามะห์ จนหมดลม เพื่อนคนนี้เห็นเพื่อนตายต่อหน้า คำพูดที่ก้องออกมาว่าจะบอกอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามะห์ น้องเชื่อไหมว่า ชายคนนี้เตาบัตตัวคืนนั้นเลย เลิกทั้งหมด การตายของเพื่อนเป็นอัสบาบฮิดายัตให้ได้กลับมาหาอัลลอฮ์ ถามเราวันนี้ว่าอัลลอฮ์เตือนเรากี่ครั้งแล้ว เราสำนึกหรือยังแค่นั้นเอง อย่ากลัวและอย่าประมาทน้องๆวัยรุ่นก็ตายได้ ความตายไม่ต้องหนีมันครับอินนัลเมาตัลลซีตัฟิรูนมินฟะอินนะฮูมุลากีกุม ความตายที่พวกเจ้าหนีอยู่มันจะมาเจอกับพวกเจ้าแน่นอน ดังนั้นเมื่อเราหนีความตายไม่ได้เสบียงสะสมให้เยอะ อามานเราวันนี้เนี่ยเชื่อผมนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ทำเยอะหรอกแต่หะยุดก็ไม่ค่อยขึ้น ดูฮายิ่งหนักเลยพี่น้องที่รักกุรอานก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ฉะนั้น วันนี้พยายามขอโทษอัลลอฮ์ให้เยอะทั้งผมและพี่น้องด้วย และอย่างหนึ่งที่อยากเตือนกับวัยรุ่นอย่าทิ้งนะน้อง ละหมาด5 เวลา ผมเจอมาหลายเคสนะครับน้องๆชั่วขนาดไหนไม่ทิ้งละหมาดวันหนึ่งอัลลอฮ์ให้มันดีได้เลย เคสหนึ่งเราเจอครับน้องๆที่รักแทงบอลนะแทงบอลนะคนสตูลนะ ชาลอตถ้าจะไม่ผิดคนสตูลแทงบอลนะ เซียนบอลพนันบอลเลยอาจารย์ผมแทงบอล ผมพนันบอลนะ ไปโต๊ะบอลแต่อย่างเดียวอาจารย์เวลาเข้าเวลาละหมาดผมมาละหมาด ละหมาดเสร็จไปแทงต่อ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆน้องมาเล่นบอลเล่นพนันเสร็จเขาอาซานไปละหมาดละหมาดเสร็จมาแทงต่อ พอบอกอย่างนั้นนะครับผมทำแบบนี้ตลอดอาจารย์แทงบอลเสร็จละหมาด แทงบอลอยู่เข้าเวลาไปละหมาดละหมาดเสร็จมาแทงบอลต่อทำอย่างนี้ตลอดจนสุดท้าย วันนี้ผมเลิกได้เด็ดขาดครับอาจารย์แทงบอล ทำไมอ่ะเมื่อของสะอาดเข้าไปในชีวิตของชั่วก็อยู่ไม่ได้ครับ จึงบอกน้องๆเสมอว่า เราจะเป็นเลวยังไงก็แล้วแต่ในวันนี้ อย่าทิ้งละหมาด สักวันหนึ่งหวังว่าละหมาดจะยับความเลวของเราได้ และมุสลิมวัยรุ่นทั้งหมดนะวัยรุ่นมุสลิมนะ เชื่อผมอย่างหนึ่ง ผมกล้ารับประกันทั่วประเทศอินชาอัลลอฮ์ ไม่มีเด็กเลวคนไหนที่จะเปลี่ยนได้และไม่มีใครจะเปลี่ยนเด็กเลวๆได้ นอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว และไม่มีวัยรุ่นเกเรคนไหนที่เปลี่ยนตัวเองนอกจากเพื่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ถ้าเปลี่ยนเพื่อสิ่งอื่นท่านเปลี่ยนได้ไม่นาน บางคนไปชอบสาวนะสาวเป็นคนดีเราคนไม่ดีเท่าไหร่คราวนี้มึงละหมาด5 เวลาเลยเขาบอกอาจารย์คบแล้วมีกำลังใจลองมาเลิกสิครับไอ้นี่ก็กลับชั่วเหมือนเดิม และสุดท้ายทำดีเพื่อคนเป็นไปไม่ได้นานไปน้องก็เป็นไปไม่ได้ด้วย สุดท้ายเราเป็นเหมือนมุนาฟิกตัวหนึ่งครับพี่น้องทำดีเพื่อให้คนเห็น ไม่ยังประโยชน์ถ้าคิดจะเลิกจงเลิกเพื่ออัลลอฮ์ ถ้าคิดจะกลับตัวต้องกลับเพื่ออัลลอฮ์เลวแล้วอย่าโทษคนอื่น คนเลวที่แม่งโคตรเลวเข้าไปใหญ่คือเลวแล้วโทษเพื่อน ทำไมมึงติดยาไอ้อานี่ชวนอาจารย์มึงอย่ามึงเลวด้วยมึงก็ต้องยอมรับ ผมเจอคำพูดคำหนึ่งของเด็กเคยเลวนะไอ้น้องจำเอาไว้ด้วย คำพูดนั้นสุดยอดมาก คำพูดที่ว่า ผมเลวด้วยตัวผมเองอาจารย์ จริงไหม เพื่อนชวนแต่มันไม่ได้ยัดปากเราที เพื่อนบอกมึงลองไหมมันไม่ได้จับมือเรามัดแล้วมันอัดยาเข้าปากบอกไม่ใช่เราเป็นคนอัดปากเราเอง ผมเลวด้วยตัวผมเองอาจารย์ เมื่อเลวด้วยตัวเอง ผมก็ต้องเลิกด้วยตัวเองเช่นกัน เด็ดเดี่ยวมั่นใจเลยว่า อินชาอัลลอฮ์ เมื่อเราเลวได้ เราก็ต้องเลิกได้ เมื่อเราพลาดได้เราก็ต้องกลับตัวได้ ถึงแม้จะเป็นการกลับตัววันสุดท้ายอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็รับครับ วันนี้กลับตัวละหมาด5 เวลาพรุ่งนี้ถึงอาจารย์ตายยาอัลลอฮ์มันเลวมา10 กว่าปีเพิ่งละหมาดได้วันเดียวแต่ด้วยหัวใจอิคลาสบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับความเมตตาอัลลอฮ์กว้างมาก ฉะนั้นจึงเตือนและบอกกับน้องๆนะครับว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าหมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์โดยเด็ดขาด อินนัลลอฮ์ยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอะอัลลอฮ์ยกโทษไอ้บาปทั้งหมดของเจ้าได้ อย่างเดียวว่า กลับตัว เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวท่าน แล้วดาว่าเพื่อนๆด้วยกันเช่นกัน และแน่นอนว่าอนาคตของอุมมะห์อยู่ในอัสบับมือของพวกเราทุกคน ผมจะพูดอีกครั้งนะครับน้องๆว่าอนาคตของประชาชาติอิสลาม ตัวกำหนดอินชาอัลลอฮ์คือเยาวชน วัยรุ่นดีอุมมะห์ดีพี่น้องถ้าวัยรุ่นเลวนั่นคือจุดต่ำของอุมมะห์ ไม่ใช่อยู่ที่อุลามะไม่ใช่อยู่ที่อะไรพี่น้องอุลามะเป็นแบ็คหลังในการส่งเสริมแต่ตัวหน้าต้องเป็นวัยรุ่น ชบาบเยาวชนจึงเป็นวัยทองที่สำคัญมากๆอย่าให้เวลาตรงนี้ผ่านไปโดยทำอะไรไม่ได้เลย เพราะวัยรุ่นเรียกกลับไม่ได้แล้วนะครับน้องๆใจถึงก็วัยรุ่น ใจสุดก็วัยรุ่นกล้าบ้าก็วัยรุ่นกล้าเสี่ยงก็วัยรุ่นมุทะลุก็วัยรุ่นพลังบิดเต็มร้อยก็วัยรุ่น ฉะนั้นบิดให้ถูกที่แล้วท่านจะได้ดีอินชาอัลลอฮ์ ความใจกล้าของมุมินเรามุสลิมเราไม่เคยกลัวตาย สังเกตนะน้องๆแข่งรถแถวหน้าบางทีมุสลิมเรานั่นแหละ สมัยนี้เกียร์ออโต้สมัยรุ่นผมนักเปลี่ยนเกียร์กับมือ แต่วัยรุ่นสมัยก่อนมันขับโนวา มันขับ KR อย่างนี้พี่น้องไม่มีรถเกียร์ออโต้เท่าไหร่ สุดท้ายอายุท็อปหน้าแถวแรกๆเด็กแขกเราทั้งนั้นเลย ท้ายสุดความใจกล้าของมันถ้ามาใช้ในทางถูกต้องอัลฮัมดุลิลละห์ เพียงแต่ว่าเดินให้ถูกเลน แล้วความบ้าจะมีพลัง แต่ถ้าเดินไม่ถูกเลนความบ้าก็เป็นไอ้บ้าคนหนึ่งแค่นั้นเอง อิสลามต้องการพวกเรานะครับน้องๆการดาว่าวัยรุ่นติดยาที่ดีงามมากๆต้องใช้วัยรุ่นด้วยกัน อาจารย์ไปบรรยายไม่ได้หรอกครับพี่น้องเด็กติดยาไม่มาฟังบางที และทำไงลงพื้นที่มันได้เราจะไปลงยังไงพี่น้องลำบากนะวัยรุ่นลงกับวัยรุ่นวัยรุ่นดึงวัยรุ่นสำเร็จครับอินชาอัลลอฮ์สตาจึงฝากพวกเราด้วยนะว่าผมฝากน้องๆเยาวชนทั้งหมดเลยว่างานดาวะคืองานของพวกเรา งานดาวะคืองานของพวกเราไม่ใช่ของอาจารย์อย่างเดียว วันนี้อาจารย์จะดาวะวัยรุ่นสายเกย์ไปเนื่องเยอะ เราไปบอกมันว่าทำไมมึงเลิกไม่ได้ เกิดมันย้อนถามกลับแล้วอาจารย์เคยลองไหม มึงยากอะเลิกน้ำท่อมเนี่ย มึงเลิกติดยานี่ยากอะเกิดมันถามคำเดียวอาจารย์ลองไหมอาจารย์ อาจารย์ลองติดแล้วอาจารย์เลิกให้ดูแล้วผมจะเชื่อ เกมเลยครับ เรารู้แต่ทฤษฎีปฏิบัติไม่เคยจริงหรือไม่ ตายเลยกล้าลองไหม บอกไม่กล้าแน่นอนเพราะเราลองแบบมันอาจจะเลิกไม่ได้ก็ได้ แล้วทำยังไงฮะเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยติดยาที่มันเปลี่ยนตัวได้นี่คือตัวอย่างให้มึงดูเลยว่าดูสิครับถ้าเด็กแบบนี้มาบอกมึงเลิกนะมันจะไม่เถียงเลยว่าแล้วมึงกล้าเลิกได้ไหมเพราะมันรู้ว่านี่คือใคร วัยรุ่นที่เตาบัดตัวแล้ววัยรุ่นที่เคยเกเรท่านก็เป็นวัยชนที่มีพลังคุณภาพมากเพราะเราต้องไปดาวะกับแก๊งเราเหมือนกัน อินชาอัลลอฮ์นะทำงานเป็นทีมแบบนี้อุมมัตเจริญแน่นอน อย่ามอบงานดาวะให้แก่ใครคนใดคนหนึ่งเพราะเวลาเข้าสวรรค์อยากเข้าทั้งหมด ฉะนั้น จงดาวะแก่พรรคพวก ดาวะในแบบท่าน ชักชวนในแบบท่านอย่างน้อยที่สุดเอาเด็กติดยามาละหมาดให้ได้ ผู้ใหญ่อย่าไล่มันออกจากสุเหร่านะครับมันมาแบบเดินเอ็นเอ็นเอ็นให้มันนั่งก่อน ให้มันนั่งก่อนอย่างน้อยพอมันมีสติให้มันละหมาดผมเชื่อ คนเวลาได้ละหมาดนะครับพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ อันนี้หลายเคสนะเวลาเราทำรายการเราเจอหลายเคสมาก เด็กติดยาพี่น้องไม่เคยละหมาดนานมากทรยศอัลลอฮ์ไม่ต่ำกว่า17 ปี กลับมาละหมาดครั้งแรก มายังไงอะพวกชวนไปออกดาวะ เขาบอกไปดาวะได้แต่ถ้าไม่มียาช็อกนะ เขาบอกไม่เป็นไรผมมียาให้ ไปบอกกับม่าเลยบอกม่าไอเด็กคนนี้ว่าผมพาไปดาวะด้วย มาบอกลูกมันไปไม่ได้ถ้าไม่มียาชกอย่างเดียวเลยบอกไม่เป็นไรผมมียา เด็กวัยรุ่นไปพี่น้องอยู่ในมัสยิดบอกไม่มียาให้แบบมียาอัลลอฮ์อย่างเดียว ตกใจเลย ไม่มียาบอกยาอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย มีปัญหายาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ตีสองจะหนีกลับบ้าน มันก็ไม่ไหวพี่น้อง อามีดดักหน้ามัสยิดเลยบอกไปมันกลับไปที่มัสยิดเข้าไปเลยละหมาดตะฮัจญุด ไป ละหมาดพี่น้องเด็กวัยรุ่นนี้บอกว่าผมก็ไปละหมาดอาจารย์อามีดดักให้เข้าไปละหมาดละหมาดตะฮัจญุดไม่เคยละหมาด17 ปี อาจารย์ครับผมละหมาดตะฮัจญุดปั๊บ มันเหมือนกับเห็นภาพกระจกสะท้อนกลับมาในอดีตเลย วันที่เราด่าแม่ วันที่เราเถียงแม่ วันที่เราทำลายบ้าน วันที่เราไม่ละหมาดที่ทรยศอัลลอฮ์ ยืนละหมาดตะฮัจญุดแค่2 รอกาต บอกภาพมันกลับมาหมดเลยอาจารย์จนรู้สึกว่าเราชั่วมาก ร้องไห้เหมือนจะตายเลย ท้ายสุด อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เด็กนั้นเลิกยาได้ ยาที่มีพลังก็ยาอัลลอฮ์จริงๆยิ่งกว่ายาบ้ายิ่งกว่ายาผงขาวที่จะสยบไอยานรกเหล่านี้ได้ยาอัลลอฮ์อย่างเดียวน้องๆแล้วท่านจะมีพลัง เชื่อผมนะน้องอินชาอัลลอฮ์บอกไอ้น้องทั้งหลายแล้วก็มึงเชื่อไว้เลย วัยรุ่นมีพลังเยอะมากแต่ถูกเหยียบด้วยพลังนัฟสู ข้ามนัฟสูตัวเองให้ได้แล้วท่านจะรู้ว่าพวกเราสุดยอดจริงๆอินชาอัลลอฮ์